ถ้าใครเคยเสริมหน้าอก แล้วรู้สึกว่าหน้าอกแข็งกว่าปกติ จับแล้วไม่เป็นธรรมชาติ รู้สึกตึงหรือเจ็บเวลานอนตะแคง หรือเวลามองกระจกแล้วแอบเสียความมั่นใจ คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะ วันนี้เราขอเล่าเคสจริงของคุณแอน ที่เข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่ Siri Care Center โดยอาการอกแข็ง หลังเสริมมาได้ประมาณ 2 ปี สิ่งที่คุณแอนเจอ ซิลิโคนเริ่มแข็ง จับแล้วรู้สึกเหมือนก้อนแน่นๆทรวงอกดูสูงกว่าปกติ ไม่เป็นธรรมชาติ เวลาอากาศเย็นหรือเคลื่อนไหวเร็วๆ จะรู้สึกตึงและเจ็บ ตอนนั้นคุณแอนบอกว่าแทบไม่กล้าแต่งตัวเลย ทั้งที่อยากมีความมั่นใจแบบที่เคยฝัน แล้ว Siri Care Center ช่วยได้ยังไง สถาบันของเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านหน้าอกหลังศัลยกรรม ปรึกษาหรือให้คำแนะนำการนวดหน้าอก ก่อนที่จะกลายเป็นพังผืด หรือเสี่ยงต้องผ่าตัดเปลี่ยนซิลิโคนค่ะทำไมหลายคนถึงเลือก Siri Care Center เพราะเราเข้าใจทั้งร่างกายและจิตใจของผู้หญิง เราดูแลลึกถึงความรู้สึกของคนไข้แต่ละคน พูดคุยให้คำปรึกษาแบบเข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์ซับซ้อน นวดมือล้วนจากผู้เชี่ยวชาญ หลังการบริการดูแลเหมือนคนในครอบครัว ให้การฟื้นตัวหลังศัลยกรรมหน้าอกของคุณปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น เลือกดูแลตัวเองกับผู้เชี่ยวชาญที่ Siri Care Center นะคะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ